มา เมื่อวานเนี่ยเราพูดไปเยอะนะครับผมว่าคลิปวันนี้ต้องเด็ดแน่นอนนะครับผมก็หวังว่ามันจะเด็ดนะนะครับตอนนี้ตื่นมาแล้วนะครับผมเพื่อนผมอีกคนเนี่ยกำลังมานะครับแต่ว่าเพื่อนผมทุกคนที่เนี่ยไปกันหมดแล้วนะครับตอนนี้เนี่ยเหลือแค่เมฆคนเดียวนะครับนั่งเล่น game <laughs> ชิบหายนะครับผมอ่ะก็ดีนะฮะจะได้แบบว่าไม่มีอะไรวุ่นวายพระเอกเราอยู่นี่เลยฮะนี่นะฮะกะละมังเขียวนี่เลยนะครับผมบอกเลยว่าเด็ดแน่นอนนะครับผมเราจะทำอะไรกับกะละมังเขียวนี่ครับเพื่อน
เราเป็นช็อตแล้วนะ
เราเป็นช็อตมา
แผนการง่ายๆครับใส่น้ำเย็นนะน้ำเย็นนะ
ใส่นะ โอ้น้ำเย็นแน่นอน
แบบนี้
โอ้แล้วมันเข้ามามันจะเป็นยังไง โอ้ หวังว่าจะไม่ fail นะไอสัตว์
ไม่เป็น
อ๋อไม่ fail นะไม่ fail นะเราก็จะทำการใส่น้ำนะฮะน้ำเย็นเลยเนี่ยโอ้เรามีอยู่เนี่ยครับผม เอ้ยเดี๋ยวแช่นะไอ้เหี้ยไม่ทันว่ะว่ามันน่าจะมาน่าจะมาอยู่
นี่ก็เย็นแล้วนี่ก็เย็นแล้วเย็นเจี๊ยบเลยเย็นเจี๊ยบเลย
นี่ก็เย็นแล้วใช่ไหม หวังว่ามันจะไม่เอาอิเล็กทรอนิกส์อะไรมานะไอสัตว์ <laughs> พอดูจากทรงกระมังแล้วนี่ไอ้เหี้ยถ้าโดนทีนี่กลัวมีร้องอ่ะ
ได้อาบน้ำเนี่ย
ได้อาบน้ำแน่นอนแผนการก็มีว่าผมอ่ะ จะไม่ไปรับมันเองเว้ยผมอาจจะเป็นคนมาเซ็ตกล้องนะครับผมเดี๋ยวขาตั้งกล้องอยู่ด้านใต้นั่นเดี๋ยวเอามาตั้งอะไรกันตรงนี้น่าจะตั้งประมาณมุมนี้เลยปะ นะให้มันเห็นชัดๆนี่นี่เราก็จะมีการลองไว้ตรงนี้ เนี่ยครับผมไม่ให้มันไอ้นี่แล้วเราก็วางไว้ข้างบนนะ แล้วเวลามันเปิดเข้ามานี่มันก็จะแบบตุ้งแช่ เนี่ย โอเค ไอ้เหี้ยแค่คิดก็หาไรสัตว์มันเป็นมุกการแกล้งที่เบสิกมากๆนะครับอันนี้นะครับผมหวังว่ามันจะใช้ได้กับวันนี้นะ
ตอนแรกจะเอาถ้วยนะแต่กูหัวแตกเลยไม่เอา
ไอ้เหี้ยถ้วยแตกได้สัตว์ล่วงแตกไอ้เหี้ยเอ้ยก็ต้องไปซื้อกระมังผมจะให้มันอะจังหวะขึ้นมาไอ้เมฆต้องเดินตามครับแล้วก็บอกว่าเฮ้ยเนี่ยไอ้ rik มันหลับอยู่ เดี๋ยวจะแบบเหมือนให้เพื่อนมาแกล้งผมอ่ะอะไรประมาณนี้เพราะว่าผมหลับอยู่ให้มาแกล้งแล้วเมฆบอกให้เดี๋ยวเมฆจะอัดคลิป อารมณ์ประมาณนั้นแล้วเพื่อนมันก็จะแบบไม่ทันสังเกตไงนะครับผมแล้วพอมันเปิดประตูเข้ามาก็ตุ้งแช่เลยนะครับผมหวังว่ามึงจะไม่เป็นคนเดินนำมันมาเองนะสัตว์ <laughs> มึงเดินนำมาเองนี่จบเลยนะไอ้เหี้ยนะครับผมมึงต้องเดินมึงต้องแบบความแบบเข้าใจอารมณ์ไหมแบบว่านี่มันหลับอยู่เฮ้ยเดี๋ยวอะไรแบบเนี้ยเข้าใจไหม ต้องมีความแสดงเป็นธรรมชาติหน่อยก็ตอนนี้นี่ก็รอเขามาอย่างเดียวนะครับผมตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณ บ่ายอะไรอ่ะ
2 4 5
บ่าย 2:45นะครับผมเดี๋ยวก็มาละตอนนี้เนี่ยเราก็ทำอะไรไปก่อนเดี๋ยวพอเพื่อนผมทักมาเดี๋ยวเมฆลงไปเดี๋ยวต้องดีลาหน่อยนะสัตว์ดีลาหน่อยเดี๋ยวกูต้องเอ้ยเดี๋ยวกู เอาขาตั้งออกมาเลยดีกว่าเตรียมไว้เดี๋ยวเรารอเพื่อนมานะฮะเดี๋ยวเราจะเซตอะไรให้เรียบร้อยครับผม โอ้ยและในที่สุดนะครับเพื่อนเราก็มาแล้วนะครับผมที่ผายนี่นอนรอเป็นชั่วโมงนะครับผมนะตอนนี้เนี่ยเรากำลัง เติมน้ำนี่เติมน้ำ โอ้ชุ่มฉ่ำยามเช้าแน่นอน
เย็นเย็นเย็น
โอเคได้เดี๋ยวนะมึงอย่าเพิ่งเอาไปวางในสัตว์กูต้องออกไปก่อน
ไม่ลืมไปจะเอาน้ำเย็น
เติมไปได้เติมได้ โอเคฮะโอ้โหนี่ทุกอย่างฉุกละหุกมากเดี๋ยวผมต้องตั้งกล้องไว้งี้ด้วยนะฮะ
น้ำกินน้ำกินเหี้ย
น้ำกินด้วยสัตว์
อะไรที่แกสั่งที่
เดี๋ยวมึงใจเย็นดิมึงให้กูออกไปก่อนดิ ฮะ โอเคนะครับผมเดี๋ยวผมจะลงไปรับเพื่อนก่อนนะฮะเดี๋ยวผมต้องออกไปก่อนเพราะว่าไอ้เหี้ยถ้ามึงเซ็ตกับดักไว้เรียบร้อยแล้วเนี่ยผมก็ออกห้องไม่ได้เอาเพื่อนผมโทรมาแล้วเดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวกูลงมารับละ เจอกันได้ปะ กวยฮิว ไอสัตว์กูพูดผิดอยู่ข้างบน
กูไม่ได้เอาปลั๊กพ่วงมา
ไอ้โง่
ไอ้แม่งนอนอยู่เหรอ เมื่อวานกินเลย
เดี๋ยว รู้เลยสัตว์
เมื่อวานกินกันกี่ขวด
ฮะ
เมื่อวานกินกันกี่ขวด
โอ้เป็นเกือบลังอะ
กินใคร
ไอ้เหี้ยบอล
อ้าวกินในห้องหรือกินไหน
กินข้างนอกแล้วก็กินในห้องด้วย
อ้าวไอ้เมฆไม่ไปไม่ใช่เหรอ
ไอ้
อ้าวทำไมไอ้ปอนบอกไม่ไปวะ
ใครนะ
ไอ้ปอน กูถามว่าไอ้เมฆอะไอ้เมฆกับไอ้บาสอะไม่มา
ที่ไหนไม่รู้
ไอ้บาสก็ไปเหรอ
ไอ้บ้าสไม่ไป
บาสไปไหนไม่อยู่
มันไปเชียงใหม่
อ้าวแล้วกลับมาวันไหน
บ้าน กลับมาเนี่ย
กลับมายัง
อยาก มันจะกลับ5 โมงอ่ะ
ไม่มีมอนนะ
ไม่ เดี๋ยวกูถือขึ้นให้
ทำไม
มึงไปแล้ว
ว่าอะไรวะ
พี่เมฆไง แกล้งมันนะ
แกล้งอะไร ไม่มึงจะแกล้งอะไรยังไงล่ะ
เดี๋ยวกูถ่ายคลิปเดี๋ยวกูถ่ายคลิปให้เชี่ยกูก็ไม่รู้ว่ะ
วางแผนดีๆ ไอ้เหี้ยนะเห็นไหมไอ้สัตว์มันต้องเตรียมไอ้
ไอ้ ไป แกล้งมันเขย่าตัวมันดิ ให้มันตกใจอ่ะ เดี๋ยวกูถ่ายคลิปแป๊บ ไป
อันนี้มึงจะลงใช่ไหม เดี๋ยวกูคิดก่อน แกล้งอะไรวะ
ครับ ใช่
รู้แล้วปริศนาสายฟ้าแลบ
อ๋อ
ถามว่าอะไรนะ อะไรวะถามคำถามอะไรดี
ซ้าย นะโอ้โหสัตว์แม่ง เฮ้ยเย้ยสัตว์
บาดเตียนอย่างดี
มึงเช็ดด้วย มึงเช็ดด้วย
สารเลวจริง แผนซ้อนแผนเหรอวะ ดีไม่โดนไอ้เหี้ย
ไอ้เย้ย ในที่สุดเราก็เฟล โอ้โหทุกคนดีจริงๆว่ะมันตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้นะฮะโอ้โห มันเสือกแง้มประตูเข้ามาแทนที่จะแบบปึ้งเข้ามาเลยอ่ะโอ้โห ใส่ชิบหายเลย
ทำอะไรผมได้หรอครับผมเป็นคนดี
แต่โอ้โหเราเฟลอย่างงี้แต่ผมว่ามันฮานะเพื่อนๆโอ้โหนี่เตรียมการกันอย่างดีนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นแบบคอนเทนต์แบบโอ้โหนี่ไม่เคยทำลง channel เลยนะครับผมก็อาจจะมีผิดพลาดอะไรบางประการก็ขออภัยแล้วกันก็ถ้าชอบคลิปนี้นะฮะอย่าลืมกดไลค์ subscribe นะครับผมก็เอาไว้เจอกันนะครับผมสำหรับวันนี้ไปแล้วสวัสดีครับ